ลำดับเราขั้นต้นรักษาศีลไว้ อันที่สองเราฝึกจิตของเรา คำว่าสมาธิสมาธินะเป็นการฝึกจิตของเรา ทำกรรมฐานนะทำไป จิตเราเคลื่อน ไปทางตารู้ทันจิตเคลื่อนไปทางหูรู้ทัน จิตไหลไปคิดรู้ทัน จิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาคือจิตฟุ้งซ่าน ทันทีที่เรามีสติรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านจะดับ จิตที่ตั้งมั่นก็จะเกิด เนี่ยฝึกเรื่อยๆนะจิตจะตั้งมั่นแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นโดยเราไม่ได้เจตนา ต่อไปมันขยับเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บ ตรงที่เราจิตมันเคลื่อนแล้วเราเห็นนะ จิตก็จะไม่เคลื่อนจิตก็จะตั้งมั่น เพราะฉะนั้นคำสอนแรกๆที่หลวงปู่ดูลสอนทั่วๆไปก็คืออย่าส่งจิตออกนอก เราห้ามจิตส่งออกนอกไม่ได้แต่เราให้มีสติรู้ทันจิตที่ส่งออกนอก จิตหลงไปคิดรู้ทันจิตหลงไปดูรู้ทัน จิตหลงไปฟังรู้ทันนะ ไม่ต้องไปห้ามมันเพราะห้ามไม่ได้ แต่คอยรู้ทันจิตที่มันส่งออกนอกอ่ะ พอเรารู้ทันนะจิตที่ส่งออกนอกก็ดับ นะจิตที่ตั้งมั่นก็เกิดขึ้นมาแทน เพราะฉะนั้นคำสอนของหลวงปู่ดูลที่ว่าอย่าส่งจิตออกนอกนะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือสมาธิที่ถูกต้องจิตเราจะตั้งมั่น นะ ธรรมดาจิตของเราส่งออกตลอดเวลาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไม่รู้ นี่เรากลับข้างนิดเดียวนะเรารู้ทัน อย่ามัวแต่รู้ที่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ให้รู้เท่าทันที่จิตตัวเอง นะ จิตไหลไปทางไหนก็รู้จิตไหลไปทางไหนก็รู้ฝึกไปเรื่อยๆจิตมันจะตั้งมั่น เนี่ยคำสอนที่หลวงปู่ดูลบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอกนะบางคนมันเข้าใจผิด ไปพยายามห้ามจิตไม่ให้ออกนอกรักษาจิตให้นิ่งๆว่างๆเราคิดว่าเนี่ยเรียนคำสอนของหลวงปู่ดูลเข้าใจ หลวงพ่อฟังหลวงปู่ดูลทีแรกก็คิดว่า เราต้องไม่ให้จิตเคลื่อนเลย ให้จิตมันตั้งอยู่เฉยๆเงียบๆไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง แล้วท่านสอนวันแรกให้ดูจิตดูใจนะแล้วท่านก็พูดถึงให้จิตออกนอกอะไรพวกนี้ หลวงพ่อก็พยายามมาฝึกไม่ให้จิตออกนอก วิธีฝึกก็คือทำจิตให้ทรงสมาธิอยู่ จิตก็นิ่งสงบอย่างนั้นนะ ก็คิดว่าดีแล้วไม่คิดไม่นึกอะไร ขึ้นไปส่งกันบ้านนะทำอยู่สามเดือน หลวงปู่บอกทำผิดแล้วจิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่ง เราไม่ควรจะไปทำให้มันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ให้รู้เอา นี่ท่านไม่ได้บอกละเอียดหรอกนะท่านบอกว่าทำผิดให้ไปทำใหม่ ธรรมใหม่ของหลวงพ่อคือรู้จิตอย่างที่จิตเป็น จิตตั้งมั่นก็รู้ จิตหลงไปทางตาก็รู้จิตหลงไปคิดก็รู้จิตหลงไปฟังก็รู้คอยรู้ทันจิตที่หลงอะ จิตที่หลงมันก็จะรู้สึกไหล คนภาษาไทยมีคำนะคำว่าหลงไหล คำนี้ดีมากๆเลย เวลาหลงเราจะรู้สึกมันไหลไป ที่จริงมันไม่ไหลหรอกนะมันเกิดดับ แต่มันรวดเร็วจนกระทั่งเรารู้สึกจิตมีอันเดียวก็ไหลไปไหลมา แรกๆรู้สึกงั้นไม่เป็นไรนะรู้สึกงั้นไปก่อนรู้สึกเท่าที่รู้สึกได้ นี่ตรงที่เราเห็นจิตมันไหลไปอย่างเราปฏิบัติทำกรรมฐาน นะหายใจเข้าพูดออกโทอะไรเงี้ยหรือกรรมฐานอื่นก็ได้ จิตมันไหลไปคิดรู้ทันจิตมันไหลไปที่อารมณ์กรรมฐานรู้ทัน รู้ทันจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมา เสร็จแล้วจิตมันจะตั้งมั่นจิตมันตั้งมั่นคือจิตไม่ได้ส่งออกนอกแล้วนะ งั้นวิธีทำให้จิตตั้งมั่น วิธีที่จิตจะไม่ออกนอกก็คือมีสติรู้ทันจิตที่ออกนอก ไม่ใช่ห้าม ไม่ใช่บังคับ แต่อาศัยสติรู้ทันจิตที่ออกนอกไปเรื่อยๆแล้วจิตจะตั้งมั่นเอง เนี่ยคำสอนแรกของหลวงปู่ดูลนะท่านสอน สั้นๆซึ่งกว่าจะเข้าใจเราต้องลงมือทำ หลวงพ่อฟังทีแรกหลวงพ่อก็เข้าใจผิดไปทำจิตให้ว่าง ทุกวันนี้ก็มีนะลูกศิษย์ บอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลนะก็เที่ยวสอนทำจิตให้ว่างทำจิตให้ว่าง ไม่ใช่เส้นทางนะพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนอยู่ๆให้ไปทำจิตว่างๆแล้วมันจะบรรลุพระอรหันต์อะไรเงี้ยไม่มีหรอก งั้นคำสอนแรกของหลวงปู่ดูลนะขั้นเบื้องต้นเลยอย่าส่งจิตออกนอกอ่ะ ก็คือมีสติรู้ทันเวลาจิตออกนอก ถ้าเรามีสติรู้ทันจิตที่ออกนอกนะ จิตที่ออกนอกจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้มา จากการที่จิตไม่ออกนอกก็คือจิตตั้งมั่น